ขอไฟใหม่ประเภทบุคคลเหรอ
เปลี่ยนมิเตอร์
เปลี่ยนฟรีเหรอ
เสียตังค์
แอปเปลี่ยนมิเตอร์อยู่ไหนวะ อ่า
การไฟฟ้าก็มีอยู่เจ้าเดียวในไทย
ไอ้เหี้ยระเบิดลงท่อปะเนี่ย
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงท่อ
รู้ไหมว่ามีคนไลฟ์อยู่นะเพื่อน
กูรู้ว่าไม่ใช่เสียงท่อแต่ท่อมึงระเบิดหรือเปล่า
ไม่เป็นไรตัดออกได้
กดแล้วเมื่อกี้เสียงกด
ถ้าขนาดเนี้ยหาหมอดีกว่าสัตว์
โอ้โห
โอนโก
อะไรวะ
โอ้ my god บ้าบอมากแม่งโคตร
ไม่ใช่ไม่ใช่โดน
เออได้ได้ได้
เออ
เฮ้ยสวย
แต่ว่าไม่
สวยสวยหนุ่ม
โอเคโอเค
สวย
สวยหนุ่ม
เฮ้ย
สวยหนุ่มมาก่อนหน่อยมาก่อนหน่อย
สวยหนุ่ม นี่ ทรงผมบ๊อบมาเล่ เฮ้ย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 คุณไม่มาเฮ้ยเอาใคร เออ
เออ
เอา
เอา
ไม่ได้จะให้ตัวนี้อ่ะ เฮ้ย
เรา
โอ้โห
แม่งสกอร์เปียนคิกด้วยว่ะ
ทายาก ไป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 บูมไปไปบูมไป
โยนเลยโยนเลยเปิดแรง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 ตรงตรงนี้ไม่ต้องก็ได้
นั่นเลยเอ้ยเอ้ย เอา
เราไม่มีกองไอ้กูกองหน้านี่หว่า กูลืม แล้วกูจะส่ง
โอ้โห
โอ้ยกี้
ไอ้เหี้ยมันส่วนมันส่วนทีเดียวได้เลยว่ะ อ้าว
เอ้ยกูส่งให้บูมแล้วน่ะ
มัน
มันน่าจะไม่มีลายส่งมั้ง
มันมันหัก มันหักไม่พอ
มีลาย ลายกว้างเลยตะเกีย
เอ้ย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 ยังไง โอเค
โอ้ย
เอา เอาเอาเอา
น่าจะสวยงาม มึงให้ให้กูเปิดไปบูมให้กูเปิดไปบูมให้กูเปิดเถอะ
กูได้กูได้
มึงไปรอยิงดีกว่าเอ้ยหรือมึงก็ยิงเข้าก็ได้นะมึงยิงเข้าไหมน่ะยิงเข้าปะ
โอเค
ไม่ไม่ไม่กอกอกอก
กูยิงได้กู ยิงไม่ได้หรอกไม่แน่ เอา
เฮ้ยสวย
สวยงาม
เรียบร้อย
มันเรียกว่าดาวหลอกเขาเรียกว่าดาวหลอก
<laughs>
เขาเรียกว่าดาวหลอก
เออ
อากาตะสักคังเนี่ย
ล่าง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 ไปล่างเลย
ใช่ชื่ออะอะอารักราชอาคาสซัง ทำไมกูสงสารนี่จังวะ
อุ้ย
สงสารมอร็อกโกจังวะ ดูบอลแล้วสงสาร
โทษโทษโทษทุกคน
ไม่เป็นไร
เฮ้ยอืมโอเค
เอ้า
บอทไม่ไม่ไม่บอทมันอยู่เสาสองมันหลัง
มงออกซะด้วยเหรอเนี่ย
ไม่มงชนเสาเออ
แม่งมงออกซะด้วย
เสาเสาเราชิ่งออก ไปเลย
โอ้ยจะส่งเต้ย โอ้โห อะไรวะ
โอ้โห เหมือนคาเรนมันไม่สามารถโดด
โยนไอ้นี่แล้วแม่งแม่งแม่งได้ตลอดเลยอะ
ที่จริงส่งระดับนั้นน่ะคาเรนต้องมองได้แล้วนะ
มันเหมือนมันเบียดกันอะ
โทษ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  ล้างได้เว้ย ไปบูม เอ้ย
แม่งมากอดคอกู
เป็นจุดโทษแล้ว
โอ้โหสวยงาม
ทำไมยิงเข้าวะทำไมมึงยิงเข้าวะ
<laughs>
แม่งแม่งตรงตัวกูอีกกูงง
ซันมึงคิดว่าไง
พลาดตรงนี้แหละ
ไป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 
ต้องเอาตัวอื่นได้ไหมเนี่ย
วิ่งไม่ได้นะเพื่อนไปเลยไปเลยกูวิ่งไม่ได้ยิง
โอ้ย โอ้โห <laughs> ไม่
แม่ง
ไม่ <laughs> ทดสามนาที โอ้โห จะโดนไหมเนี่ย บึ้มมา
เต้ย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 หยุดเต้ยหยุดเต้ยหยุดเต้ยหยุด
สัน สัน ตัวเอง
วิ่งเลย
กูรออยู่
เหี้ย
โมฟโมฮัมเหม็ดสลา
กูรอคนปิดอยู่
โมฮัมเหม็ดสลา
กูโอ้โห ไอ้เก่งเลยเมื่อกี้ เอาว่ะ ตีเสมอได้เฉยอะ
กูรออยู่กูรออยู่เออกูกูยังไม่ได้กูรู้เลยกูรออยู่ดูดูดู
ไม่ถ้าถ้าถ้ามึงหยุดอะตัวกองหลังมันจะเหมือนมันจะรอมึงไว้แต่มึงส่งจังหวะได้พอดี
เออ
รู้เว้ยเราทีมเรา
คือกูเห็นแล้วไงว่ามันมีช่องสองกูส่งเลย
ยังได้อยู่เว้ยยังอย่างน้อยยังเสมอ อย่างน้อยยังเสมอเว้ย
เออ
แม่งเศร้าเลยเนี่ยเศร้าเลย
จบแล้ว
เศร้าเลย มันเศร้าเลย
เมื่อกี้แม่งกะจะยิงแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้
<laughs>
อืม อืม
ไม่กูกูแบ่งให้มันรู้ว่าอันไหนอันไหนหลังอันไหนกลาง
เฮ้ยล้ำไอ้เหี้ย เฮ้ยยิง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 โอ้
ยิง
โอ้โห
กลับไม่ทัน กำลังเติมอยู่กำลังเติมอยู่
โอ้โห
ไม่ทัน
เอ้ยได้
เฮ้ย
เบาไม่เบา ปรากฏเบิ้ลสองจังหวะเลยมัน ยิงเร็วเลย
สร้างได้
เฮ้ยล้ำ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 
เต้ย สวย
โอ้โหสวย
เรียบร้อย เพื่อนบอกให้เราอัพยิงเราก็อัพยิงครับ ไปไกลไป
หลุดแบบหลุดไปเลยอ่ะ
ไปปะ วอลคอน
โอ้โหเปิดแรงไปอีก
ไม่เป็นไรตะกี้โดนติด
โอ้ย
โดนแล้วทั้งนี้
เฮ้ยสวยกูขยับโกหลบไว้มันยิงไม่ดีด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย หมดเวลาหมดเวลา เออ
เออหมด
ดัน
เหี้ยแม่งสลับ
โอ้โห
โอ้โห
เหี้ยบอทเหรอเนี่ย
เฮ้ยเกือบแล้วมึง ตรงเต้ย เนี่ยเราติดอีก
ฉีกไม่พอโทษที
เฮ้ยอะไรวะ
ไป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  กูเหนื่อยกูเหนื่อย ไปเลยไปเลยไปเลยกูเหนื่อย เฮ้ยบูม
เปล่า มึงเห็นนิดหน่อย
กูว่ารู้ว่าเหนื่อยแต่ว่าก็ไม่ควรอย่างนั้นนะเพื่อน
<laughs> พักเหนื่อยอะ เออ
อือสักที
ไอ้ ไอ้ อึดอัดมานาน อึดอัดมาเกือบครึ่งเกมไอ้ ยิงกันไม่ได้ที
โอ้โห
เออ
เออ
เฮ้ย
สวยๆเลยลอกลูกนี้
ยก ยกอกออกจากภูเขาทุกที
ไวอะมึงมารับบอลเนี่ย เอ๊ะเปิดดีกว่า
ยิง
ยิง อุ้ยอะไรอ่ะ
ลอดคู่เชีย
เฮ้ยมันปรับตัวเป็นกองหน้าแล้วเนี่ย
ไม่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 เหมือนเดิม
โหยลุมมัน
ไอ้
สวยมาก
หมดแรงแล้วกู <laughs> ไปแล้วไปเลย
แต่แม่งยิงเท้าซ้าย ซ้
เออ ดึงตัวคืน เฮ้ย
เดี๋ยว
ไป ไปเองเลย
ไปเลยไปเลยยิง
ำโอ้โห
โอ้โห
เอาฟาว
อะไรวะ เปล่าอะไรวะ
ยิงเลยเฟนชี่
ไปเลย
เออ เราต้องยิงให้เยอะๆลูกตาเนี้ยเกมสุดท้ายเอาให้ เอาให้ความอัดอั้นในใจอ่ะหลุดออกไป
ให้มัน เออบุชเชอร์เหี้ยโฮมแลนเดอร์
นั่นแหละ
แม่งติดเนี่ยว่าตานี้เราสู้ได้เพราะว่ามันไอ้นี่ด้วยแหละ
มันมันพอๆกับเรา
มันไม่ได้เล่นกองหน้าไม่มันมันเล่นแต่กองกลางด้วยเนี่ย
เออ
เงาป่ะซัน ไอ้ โอ้โหนิดเดียว
โอ้ยเฮ้ย ส่งได้ไงตัวนี้
บอทอะไรวะเนี่ย บอทที่เป็น เอ ไอ แบบ Intelligent น่ะ Artificial อ่ะ
ตลาด
บ้าบอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ดีนะไม่มีแฮนด์บอลน่ะ งั้นลูกโทษบาน อะไรอ่ะ
ปล่อยไงปล่อย
ไอ้เหี้ยไม่เป่าว่าเออกรรมการมึงอย่าซื้อตัวไอ้
จบฝันดี
ซาร่านี่คือซาร่านี่หน้าซาร่าเลยนี่หว่า
เออ
เราจะไปทำแก๊งเดอะบอยป่ะน่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยฝันดีวันนี้